เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำรถบรรทุก6ล้อนะครับเข้าลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์และเสบียงอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่หลังจากช่วงคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากซ้ำอีกครั้งนะครับส่งผลให้น้ำเริ่มทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเป็นวงกว้าง โดยในช่วงเช้าของวันนี้นะครับพบว่าระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นเป็นระยะนะครับและกระแสน้ำไหลเชี่ยวอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถใช้เรือเป็นพาหนะในการเข้าถึงและช่วยเหลือประชาชนได้ตามปกตินะครับ โดยขณะที่สาเหตุของน้ำท่วมซ้ำในครั้งนี้มาจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในบนพื้นที่ต้นน้ำนะครับทั้งในเขตอำเภอกัลยาณิวัฒนาและตำบลแม่นาจรทำให้ปริมาณน้ำหลากลงมาสมทบจนเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ตัวเมืองอำเภอแม่แจ่มอีกครั้งนะครับ ด้านนายพงศุรีวันแก้วนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ องค์การบริหารส่วนตำบลช่างเครื่องนะครับระบุว่าเบื้องต้นได้มีการวางแผนร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงานโดยจะมีการเริ่มการช่วยเหลือด้วยการแจกจ่ายเสบียงอาหารก่อนเป็นอันดับแรกนะครับส่วนผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางได้อพยพไปแล้วตั้งแต่ช่วงเมื่อวาน
นะครับวันนี้วางแผนกันก็คือเราจะแจกข้าวแจกน้ำให้ชาวบ้านนะครับเพราะว่า ได้รับข่าวสารว่าน้ำประปาไม่ไหล แบ่งกันเป็นโซน3โซนนะครับ โดยเบื้องต้น ได้ประเมินสถานการณ์และจะเอารถ6ล้อใหญ่ นะครับคอยทอยข้าวเข้าไปเพราะว่า เอาคนเดิน น้ำมันเชี่ยวมากนะครับเรือก็น่าจะ ใช้ลำบากตัวนี้นะครับในสถานการณ์ ช่วงเช้าแจกข้าวให้กับชาวบ้าน ต่อเนื่องด้วยช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายเย็น
ซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับสำหรับอำเภอแม่แจ่ม ซึ่งคาดการณ์ว่ามีประชาชนได้รับความเดือดร้อน 2,358 คนนะครับใน4ตำบล